ใจมันต่อต้านน่ะแบบว่าเอ้ย เราไม่ใช่เป็นแบบนี้ว่ะทำไมเราต้องมาเล่นอะไรอย่างงี้ด้วยวะขนลุกครับเรารู้ว่าตัวจริงเราคืออะไร Action ครับชื่อซีเกมครับสุภวิทย์ตันติมาพร แหม่เสียงเก๊กเชียว <laughs> ซีเกมนี่แม่ตั้งให้ตั้งแต่เกิดครับเพราะว่าเกิดในปีซีเกมแล้วพ่อชอบเล่นเกม เริ่มในวงการนะครับก็ลงคลิปใน YouTube อะครับผมคิดว่าช่วงนั้นยังไม่ค่อยมีคน cover เยอะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเป็นยุคเริ่มต้นที่ว่าคนเริ่ม cover ลง YouTube ผมคิดว่างั้นนะเพราะพี่คนนี้ไม่ธรรมดาเจ้าหนูระวังด้วยนะเข้ามาหา มันก็ดีเหมือนกันว่าอะไรเงี้ยแบบเราคือผมก็ชอบร้องเพลงแล้วก็เลยลองร้องลงไปอะไรเงี้ยมันก็มีคน ทั้งชมทั้งด่าอะไรเงี้ยมันก็มีช่วงที่ลงไปเรื่อยๆแล้วก็มีคลิปหนึ่งมันไปแตะหลักแสนอันนั้นตกใจมากแล้วก็พอไปดูใต้คอมเมนต์คือคนเขาเปรียบเทียบที่เราเล่นกับอีกวงหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วผมว่า <laughs> ก็เป็นสองคนเหมือนกันโอ้โหเล่นห่วยมากเลยอะไรเงี้ยไม่ได้ชมแต่ก็ดีใจฮะขึ้นหลักแสนผมสนุกแค่นั้นเลย ตอนนั้นแค่ชอบเล่นดนตรีเฉยแค่แบบว่าชอบแต่งเพลงชอบเล่นดนตรีตั้งแต่มัธยมแล้วมันก็ติดตัวมาว่าแบบเอ้ยเราชอบเว้ยอะไรเงี้ยก็เลยแค่อยากเล่นดนตรีกลางคืนหรือว่าอยากมีเพลงของตัวเองแต่งเพลงอันนั้นคือความคิดแค่นั้นเองตอนนั้นแล้วพอมีแบบว่าคนมาให้แบบเข้าไปเล่นโฆษณาอะไรเงี้ย ก็คิดว่าน่าสนใจดีแค่นั้น ผมไม่รู้ว่าใครมองยังไงนะแต่ผมว่ามันก็ สนุกดีสำหรับตัวผมนะเพราะว่าผมทำแล้วสนุกเหมือนเราไปเล่นอะไรให้คนฟังอะไรเงี้ยแล้วถ้าเขาเรียกว่า mission ของเราคือทำให้คนสนุกอะไรเงี้ยให้คนเฮอะไรเงี้ย ก็จะดี คือการเล่นมันไม่ได้ง่ายนะพี่คือแบบว่าแต่ละคืนนี้ก็เราต้องดูว่าคนที่จะเข้ามาในร้านเนี้ยเขาแต่งตัวยังไงมี target ไหนเพื่อจะได้รู้ว่าเราจะเล่นเพลงอะไรให้เขาสนุกอะไรเงี้ยคนมายื่น เหล้าให้กินยื่นเบียร์ให้กิน
เราก็เลยปฏิเสธเขา
ผมก็กินเรียบไม่ใช่พี่ผมก็ไม่ค่อยกินครับเล่นเสร็จก็กลับบ้านเลย พี่จากทันเดอร์เขาเจอใน YouTube อะไรเงี้ยแล้วก็ลองชวนมาให้ audition ดูโทรมาหาผมเฮ้ยนี่มีรายการนี้นะผมคิดว่าอันเนี้ยคือเหมือนกับเขาโทรมาเขาแสดงว่าเขาอาจจะแบบว่าเห็นอะไรบางอย่างก็เลยเอาลองดูก็ได้เว้ยอะไรเงี้ยไม่เคย ผมไม่ถนัดสายประกวดอะไรเงี้ยเพราะว่าคิดว่าเราอาจจะยังไม่พร้อมหรืออาจจะไม่ใช่สายเราอะไรเงี้ยไม่ใช่ทางเรา ก็ยังไม่เคยฮะเคยนะครับ เรื่องการแสดงใช่ไหมครับก็ซีรีส์วายเรื่องแรกเลยที่เป็นเมนหลักๆก็คือ Twitter with me เป็นฟาร์มครับเป็นน้องฟาร์ม
หมอว่าหมอไม่รอแล้วดีกว่า เดี๋ยวถอดกางเกงเลย หมอฉีดยาให้
ฮะ ถอดกางเกงเลยเหรอครับหมอ
อืม ถอดเลย
ถ้าเปลี่ยนเป็นฉีดที่ไหล่ได้ไหมครับ ได้บทที่เฮ้ย ทำไงดีวะอะไรเงี้ยเราไม่เคยดูไงแต่ว่าเราก็รู้ว่ามันมีอะไรแบบนี้อยู่บอกว่าเอ้ย เราไม่ใช่เป็นแบบนี้ว่ะทำไมเราต้องมาเล่นอะไรอย่างงี้ด้วยวะอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะตอนแรกเลยอะแล้วผมก็ไปปรึกษาครูเลยว่าครูครับ ผมคิดแบบนี้อะคือผมไม่ได้ผมพร้อมที่จะทำงานนะอยากที่จะทำแต่ว่าแต่ใจมันต่อต้านน่ะใจมันแบบ เราเล่นไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เราอะไรเงี้ยแล้วพอเริ่มเรียนเข้าไปเรียนไปเรื่อยพอได้เข้าใจว่าศาสตร์ของการแสดงเงี้ยมันคือการที่เราเข้าใจตัวละครนั้นๆแล้วก็ถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละครนั้นออกไปเงี้ยผมก็เริ่ม ความคิดเปลี่ยน mindset เปลี่ยนแล้วมันก็ทำให้ทุกอย่างมันเริ่มคลี่คลายออกหมดเลย ก็คือเป็นฉากที่ เหมือนต้องอยู่ในห้องน้ำอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบเป็นซีนที่ต้องแบบเหมือนกับว่าแช่น้ำอะไรเงี้ยขนลุกครับแล้วผม <laughs> ไม่เคยแช่น้ำกับคนอื่นไงต้องทำให้ได้พอถึงตอนนั้นแล้วเราก็ต้องเล่นให้ได้เพราะว่ามีกล้องมีอะไรเงี้ยเยอะแยะทีมงานก็รอ ผมก็ต้องเล่นให้คือต้องทำให้เต็มที่อะแต่ว่ารู้เลยว่าเราทำเต็มที่แล้วตอนนั้นแต่ว่าพอมาดูอีกทีหนึ่งเนี่ยมันก็ยังไม่ดีอยู่ดี เรารู้ว่าตัวจริงเราคืออะไร แต่ถึงไม่เป็นแล้วเราทำไมเราต้องไป บอกให้เขารู้ว่า ต้องไปแบบ make sure ให้เขาเพราะว่าเรารู้ตัวเราดีว่าเราเป็นยังไงเขาจะคิดอะไรก็เรื่องของเขาเราไปห้ามไม่ได้ ชอบคนละแบบชอบทั้งคู่ รักพี่เสียดายน้องปะอันนี้ งานเพลงเนี่ยผมชอบผมทำมาตั้งแต่ตอนมัธยมเนี่ยแล้วมันก็ เหมือนกับเป็นอะไรที่มันฝังอยู่ในตัวละว่าแบบเราชอบว่ะอะไรเงี้ยชอบเล่นดนตรีชอบแต่งเพลงว่ะชอบร้องเพลงอะไรเงี้ย
แค่ขอเวลาสักพักให้ลืมความรักมันไม่ง่าย
อยากจะทำเพลงที่เป็นอัลบั้มอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่ เรายังไม่เคยมีโอกาสได้ ไปถึงจุดนั้นแต่พอได้รู้จักเรื่องการแสดงมันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่มันก็น่าสนใจแล้วมันก็ผมคิดว่ามันไปควบคู่กันได้ครับแล้วก็มันมีความน่าสนใจที่แตกต่างกัน พี่สแตมผมชอบเขาเพราะว่าเขาเขียนเพลงเองแล้วก็ทำดนตรีอะไรเองเป็นโปรดิวเซอร์เองอะไรเงี้ยเหมือนกับเขาทำงานได้ด้วยตัวเองไม่ได้จะพยายามจะเป็นแบบเขาแต่เราพยายามที่จะทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองความฝันผมก็ยังเป็นเมล็ดถั่วอยู่ในใจตลอดเล็กๆเราต้องทำอะไรที่มันชัดเจนได้แล้วว่าเราจะเอายังไงฝึกแต่งจากหลายๆอย่างพี่อันนี้พูดถึง part การแต่งเพลงนะฝึกแต่งจากคำบางอันรอบตัวบ้างหรืออะไรบ้าง หรือว่าการใช้คำที่มันกำลังฮิตอยู่เราพอดีว่าแต่งแล้วก็โอเคชอบก็เลยปล่อย
พี่ดุนะ แล้วหนูน่ะจะไหวหรือเปล่า เตือนแล้วนะให้ระวังอาจจะเดือดร้อนเพราะพี่คนนี้ไม่ธรรมดาเจ้าหนูระวังด้วยนะเข้ามาหาระวังจะถูกใจนะเธอ พี่ดุนะแล้วหนูน่ะจะไหวหรือเปล่าเตือนแล้วนะให้ระวังอาจจะเดือดร้อนเพราะพี่คนนี้ไม่ธรรมดาเจ้าหนูระวังด้วยนะเข้ามาหาระวังจะถูกใจนะเธอ
เอาใหม่ใหม่พี่ต้องถามว่า เอ้ย เราเริ่มช่วงนี้เนี่ยเราเริ่มมา
มึงมาสัมภาษณ์กูเลย